กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ พูดถึงท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่และอยากจะขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เนี่ยคุณสมพรมีคำแนะนำไหมครับว่านักธุรกิจที่อยากจะขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์ที่สามารถต้านอนุมูลอิสระได้เนี่ยเขาควรจะมีเทคนิคพิเศษยังไงหรือต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไหมครับ
ครับสำหรับนักธุรกิจใหม่กำลังเริ่มนะครับกำลังเริ่มผมแนะนำนะครับ
ครับ
สินค้ากลุ่มนี้ก็คือไปเริ่มต้นจากคนที่เราสนิทสะดวกก่อน
อ่าสนิทด้วยสะดวกด้วย
อ่าก็คือ คนจะรู้จักครับ
คนคุ้นเคย
เพราะว่าความน่าเชื่อถือ
ครับ
ใช่ไหมครับว่าเราจะไปคุยเรื่องของอาหารเสริมเนี่ย
ครับ
ถ้ามีความน่าเชื่อถือคือเป็นคนที่เรารู้จักสนิทเนี่ย
อืม
จะง่ายขึ้น
ครับ
อ่าเขาจะเชื่อถือเรา
ครับ
นะครับก็คือเริ่มต้นจากคนที่คนเรารู้จักแล้วก็สนิทสะดวก
ครับ
ทำไมต้องบอกสะดวกครับเพราะสินค้ากลุ่มนี้มันจำเป็นต้องติดตามใช่ไหมครับสะดวกในการติดตาม
อืม ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นอันดับแรกถ้าคนคุ้นเคยเนี่ยเราคุยง่าย
ในการ
มีความเชื่อถือกันอยู่แล้วนะแล้วก็คุ้นเคยสนิทสนมกันอยู่แล้วเขาเรียกว่ามีต้นทุนทางสายสัมพันธ์ที่ดีในระดับหนึ่ง
ครับผม ครับ ครับ
คุณสมพรพูดอีกประโยคนึงบอกว่าติดตามง่ายเพราะว่าเป็นคนใกล้ตัวนะครับพูดถึงการติดตามเนี่ยเราเทคนิคการติดตามให้ได้ผลเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างเช่นให้เขาใช้ไปแล้วกี่วันทานไปแล้วกี่วันถึงค่อยโทรศัพท์ไปอะไรอย่างเงี้ย
ติดตามก็ง่ายครับผม ครับ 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 อ่าก็คือการนำเสนอสินค้าสำหรับนักธุรกิจใหม่นะครับก็คืออ่าแนะนำ สินค้าที่ดีแล้วก็
ครับ
คู่กับสิทธิประโยชน์ของเขาไปด้วยใช่ไหมครับการติดตามเนี่ยไม่ใช่จะ
อืม
อ่า ไปติดตามในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของเขาด้วย
อืม
นะครับก็คือเหมือนกับมันจะง่ายในการเริ่มต้นทำธุรกิจ
หมายหมายความว่ายังไงฮะติดตามในเรื่องสิทธิประโยชน์
อ่า สิทธิประโยชน์เช่นเขาซื้อแล้วเขาได้สิทธิประโยชน์อะไรกลับคืนมาเงินปันผลประกันสินค้าอย่าง
คอยไปบอกเล่าสิ่งเหล่านี้เขาด้วย
คอยไปบอกเล่านะครับในการ
ครับ
ในการ support ตรงนี้ให้เขาด้วย
ไม่ใช่ถามแต่เรื่องว่ากินแล้วเป็นยังไงแต่แต่แต่ช่วยบอกเขาไปด้วยว่าเออพี่ตอนนี้พี่ซื้อมาขนาดนี้แล้วพี่ได้อันนี้คืนนะเงินปันผลเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนี้ประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ครับไม่ใช่ไม่ใช่ ครับผมครับผมก็คู่กันนะครับอาจารย์
อ๋อต้องทำคู่กันให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้ไปคุยเรื่องสินค้าอย่างเดียวแต่เราคุยเรื่องผลประโยชน์ของเขาด้วย
ครับ อย่างเดียวครับผม ผลประโยชน์ของเขาด้วยนะครับ
ครับนอกเหนือจากนั้นและการเล่าเรื่องผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องเล่าให้สนุกด้วยเออคุณสมพรเล่ายังไงให้ผลิตภัณฑ์มันดูมีชีวิตชีวามีอรรถรสในการพูดคุย
ครับ เป็น เป็นเคล็ดลับเป็นเทคนิคเหมือนกันนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเราไปพูดแบบ
ครับ
วิชาการโดยตรงๆเลยเนี่ยบางครั้งเขาก็กลัวนะครับอาจารย์
ครับ อืม
บางครั้งเราอาจจะไปคุยสายสัมพันธ์คุยเรื่องอะไรอาจจะคุยเพราะอาจจะมีเรื่องเล่าของผม
ครับ
อย่างเช่นสินค้าเหล่านี้สินค้าสินค้าที่มีอนุมูลอิสระนะครับต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเราก็อาจจะเล่าเรื่อง แฟนเรานะครับอย่างเช่นภรรยาผมที่บ้านเนี่ยรู้ไหมครับทาน
ครับ
เกฟซีอี ทานแอตตาเซนทีแล้วเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าผมมีภรรยาอายุน้อยกว่ากว่าเดิมห้าปีอะไรเงี้ยครับ
อา ครับ
ก็ก็ก็แบบแบบเล่าให้สนุกสนุกอะครับ
ครับ ครับ มันก็ทำให้บทสนทนามันดูไม่ค่อยเครียดนะท่านผู้ชม
ครับ
แต่การเชื่อมโยงสินค้า วันนี้มีอยู่ สามสี่ รายการเนี่ยแต่ท้ายที่สุด
ครับ
Giffarine มีของตั้ง สองพัน รายการ
ครับ
ใช่ไหม ใน สองพัน รายการเนี่ยคุณสมพรมีวิธีการทำให้เขาจากรับประทานผลิตภัณฑ์นี้ เช่นมาสนใจพวกครีมทาหน้า ครีมบำรุงผิวบ้างไหม
ครับแน่นอนครับ
อ่า
แน่นอนครับเพราะว่าถามว่าเกี่ยวกับความงามความสวยความงามนะครับ
ครับ
ภายในดีแล้วต้องสวยออกภายนอก
ครับ
อ่าเพราะครีมต่างๆสินค้ากลุ่มบอดี้ต่างๆเนี่ยครับคือก็คือต้องแนะนำครับกลุ่มเครื่องสำอางเอาง่ายครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับมันเป็นการต่อยอด
อืม
เป็นการต่อยอดธุรกิจเราด้วย
ครับ
นะครับครับก็เชื่อมโยงได้ง่ายครับ
ครับ เพราะว่าเขาชอบตัวหนึ่งแล้วเหมือนอย่าง แอสตาแซนทิน
ครับ
นะ พอเขาชอบชนิดรับประทานไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะต้องถามว่ามีอย่างอื่นอีกไหม อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับคนเราต้องสวยจากภายในสู่ภายนอกใช่ไหมครับภายนอกมีอะไรเขาอาจจะถามเรา
ก็ อ่า เขาก็อาจจะไปใช้ครีมได้ด้วยใช่ไหม
ครับผม
ครับ
ครับ
นอกเหนือจากนั้นแล้วการนำเสนอโปรโมชั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้การตัดสินใจซื้อง่ายขึ้น คุณสมพร
ครับ
นำเสนอยังไง
ครับส่วนเรื่องของสินค้าตัวไหนที่มีโปรโมชั่นนะครับมันจะเป็นการปิดการขายได้ง่าย
ครับ ครับ
นะครับให้เขาตัดสินใจซื้อซื้อได้ง่าย
อืม
นะครับเพราะว่าโปรโมชั่นหลักๆของเราเนี่ยครับก็คือเปิดบิลห้าร้อย พันหนึ่ง พันห้าสินค้าเหล่านี้อ่าอ่าอ่าโปรโมชั่นนี้ยังยังเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆที่เรากระตุ้นยอดขาย
ครับ ครับ ครับ
นะครับยอดขายแต่ละเดือนแต่ละเดือนสินค้ากลุ่มเนี่ยในทีมผมนะครับอาจารย์
อืม
เป็นยอดขายที่ที่บูมมากในของน้ำทับทิม
ครับ ครับ
นะครับสินค้าที่กระแสมาแรงตอนนี้ครับ
ครับ
นะครับก็เราจะใช้กระแสตอนนี้ก็คือกระตุ้นยอดกระตุ้นทีมงานเราได้ง่ายขึ้นนี่ก็ต้องยอมรับครับว่าดีมากๆเลยครับโปรโมชั่น
ครับ พูด พูดถึงการเป็นสุภาพบุรุษ และการไปขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์กลุ่มที่ช่วยเขาเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอย ความสวยความงามเนี่ย ผู้ชายบางคนเขากังวลใจว่าเราไปพูดเนี่ยจะเกิดผลดีหรือเปล่า แต่ว่าคุณสมพรมีความรู้สึกว่าแม้เราเป็นผู้ชาย เราไปนำเสนอผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เนี่ยเจออุปสรรคอะไรบ้างไหม
ครับแต่ผมโชคดีอย่างอาจารย์เวลาผมไปขยายงานนะผมไปกับภรรยาผมนะครับ
อ่า ครับ
อ่าแต่ถ้าวันไหนภรรยาผมไม่ไปนะครับผมก็เหมือนกับเราประทับใจอ่ะเราก็สามารถนำเสนอได้แบบมั่นใจนะ
ครับ ครับ
อาจารย์เพราะว่าอ่าผมจะมีรูปตอนสมัยผมขับวิน
อ่า
กับรูปตอนนี้
ครับ
นะครับอ่าผมจะมีรูปไปให้เขาดูว่า
อ๋อรูป before after ใช่ไหม
โอ้โหนะครับผมก็รู้สึกว่าผมขายตัวเองได้อาจารย์
ครับ
นะครับมั่นใจด้วยว่าผมรับประทานสินค้าเหล่านี้นะครับ
ครับ
ดูสิผมดูดีขึ้นนะ
อ่า
อ่านะครับ
เอารูปเก่าของเราในอดีตติดตัวไปด้วยเสมอ
ครับ ติดตัวไปด้วยครับแล้วชัดเจนมากเมื่อก่อนโอ้โหผมคล้ายๆตะลึงนะครับอาจารย์ภาพ
ครับ ครับ
ภาพเมื่อเมื่ออดีตนะครับ
ครับ
อ่าผมก็เลยทำงานง่าย
ครับ
ในการไปแนะนำกลุ่มอาหารเสริมกลุ่มอนุมูลอิสระความสวยความงามผมแนะนำได้แต่ผมโชคดีก็คือภรรยาผมไปด้วยก็เอาภรรยาไปแนะนำ
อืม ครับ
ขายโปรโมท
และมีรูปเก่าภรรยาด้วยอีกไหม
<laughs> ภรรยาผมสวยอยู่แล้วครับอาจารย์
<chuckles> อ่า ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเรื่องราวที่อยากจะเรียนว่าการนำเสนอผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยบางครั้งสีสันมันอยู่ที่องค์ประกอบของการเล่าเรื่องคุณสมพรมีรูปภาพของตัวเองนะครับรูปภาพในอดีตเอามาเปรียบเทียบกับปัจจุบันนะมันก็ทำให้เราคำพูดของเรามันดูมีน้ำหนักและยิ่งเรา
ครับ ครับผม ครับ ปัจจุบันครับผม ใช่ครับอาจารย์
ทานเองรับประทานเองเห็นผลเองเนี่ยมันทำให้เกิดความมั่นใจได้มากขึ้นลองดูนะครับการขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์เหล่านี้เดือนเดือนหนึ่งสร้างรายได้เข้ากระเป๋าเยอะไหมฮะ
ครับ โอ้โห เยอะมากอาจารย์นะครับ
ครับ
สินค้าเหล่านี้ครับ เป็นสินค้าสิ้นเปลือง
ครับ
สินค้าจำเป็นผมผมมองว่าจำเป็นนะครับ
ครับ
เรื่องอนุมูลอิสระนะครับทุกคนจำเป็นต้องดูแลสุขภาพ
อืม ครับ
ทุกคนรักสวยรักงามอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ยอดขายเดือนหนึ่งก็เฉพาะผมประเมินจากสินค้ากลุ่มกลุ่มอนุมูลอิสระเนี่ยก็หลายแสน
ครับ
อาจารย์มาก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 ครับทั้งทั้งทีมนะครับ
อืม ครับผม
ยอดขายทั้งทีมครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือเคล็ดลับดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับรายการของเราแน่นอนว่าสร้างโอกาสสร้างธุรกิจและทำให้ท่านได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์มากขึ้นครั้งหน้าเราจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาเล่าให้ฟังอีกต้องติดตามกันนะครับแต่วันนี้เวลาหมดแล้วครับผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญของเราต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ